สวัสดีครับ มีสัญญาณที่บอกชัดให้จัดปรับ ก่อนเริ่มนับถอยหลังอย่างระโหย ชีวิตใบผ่านกาลนานจนโรย เหมือนใบไม้ที่ปิดโปรยไร้แรงทาน ยังยืนเซเดินเป๋ปัดมันชัดแจ้ง เป็นอาการที่แสดงแห่งสังขาร ไม่ใช่เพียงเนื้อหนังที่หย่อนยาน ทุกอาการที่ปรากฏอีกมากมาย ต้องเฝ้าคอยสังเกตดูจะรู้ชัด เพื่อวิถีปนนิบัติอันหลากหลาย อย่าได้เบื่อหรือรำคาญอันตราย ให้ท่านได้ ให้ก่อนตายได้บุญแรง อาจหงุดหงิดเอาแต่ใจให้ช่างเขา อาจดื้อดึงแข็งกร้าวอย่ากล้าวแข่ง ทุกอารมณ์พร้อมจะเพี้ยนและเปลี่ยนแปลง อาจเรื่อยๆหรือรุนแรงไม่แน่นอน กินน้อยกินยากฝากให้รู้ หมั่นสังเกตติดตามดูให้รู้แจ้ง ให้ดูแลเอาใจใส่ไม่เปลี่ยนแปลง ทุกๆอย่างให้ชัดแจงอย่าละเลย กำลังใจส่งให้ยามใกล้ชิด สายใยไมตรีจิตห้ามเมินเฉย จะหนักเบาอย่างไรไม่ละเลย บทลงเอยคือความสุขมีทุกวัน ครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ ชีวิตมันไม่มีอะไรได้อย่างใจเราไปซะทุกอย่าง บางอย่างเราต้องรอด้วยความอดทน และบางอย่างเราต้องรู้จักปล่อยวาง วันนี้อยู่พรุ่งนี้ตายยังไม่แน่ วันนี้แย่พรุ่งนี้ดีเป็นไฉน วันนี้สุขพรุ่งนี้ทุกข์ไม่แน่ไป ทุกสิ่งไซร้ไม่เที่ยงเป็นอนิจจัง